โรงเรียนบ้านยางเมือง ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลทุ่งยางเมือง อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สร้างโอกาสให้เด็กทุกคนเข้าถึงการบริการทางการศึกษาที่มีคุณภาพ โดยความร่วมมือของบ้าน วัด รัฐ โรงเรียน เอกลักษณ์ของโรงเรียน รักสะอาด รักวัฒนธรรมไทย ภาคภูมิใจในท้องถิ่น อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักสะอาด บุคลากรภายในสถานศึกษารวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบสี่ คน มีห้องเรียนทั้งหมด สิบสาม ห้องเรียน บริหารงานโดย นายปราโมทย์ อยู่อ้น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางเมือง ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้ระบบบริหารการจัดการศึกษา บี วาย เอ็ม Model ซึ่งเป็นกระบวนการทำงานตามหลักการของวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ ร่วมกับแนวทางการจัดการศึกษา บี วาย เอ็ม คือ B Brainstorming การระดมความคิดเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการศึกษา โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน Y Use การจัดการศึกษาให้เหมาะสมกับวัย และธรรมชาติของผู้เรียน โดยใช้สื่อ อุปกรณ์ และการประเมินที่หลากหลาย M Management การจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา จุดเน้น นโยบาย สภาพแวดล้อมของชุมชน เพื่อให้นักเรียนและครูมีประสิทธิภาพ และสถานศึกษาเกิดประสิทธิผล นำไปสู่การปรับการเรียนและเปลี่ยนการสอนให้ดียิ่งขึ้น เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และการจัดการเรียนรู้ของครูให้มีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านยางเมือง มีการดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบโรงเรียน จัดบรรยากาศของโรงเรียนให้ส่งเสริมและเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สวยงาม สะอาด และปลอดภัย สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง กายภาพที่ดี สู่คุณภาพที่ดี มีการดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องและครอบคลุมหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง และแสดงจุดเน้นของสถานศึกษา โดยมีการออกแบบโครงสร้างหลักสูตร ให้มีรายวิชาเพิ่มเติม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย ให้ผู้เรียนเลือกเรียนตามความถนัด ความสามารถ ความสนใจ มีการบริหารจัดการที่ส่งเสริมให้ครูนำหลักสูตรสู่การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน นอกจากนี้ยังมีการจัดรายวิชาเพิ่มเติมที่เน้นสร้างอาชีพให้กับผู้เรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ หลักสูตรเครื่องดื่ม หลักสูตรเบเกอรี่ และหลักสูตรหัตถศิลป์สร้างสรรค์จักสานไม้ไผ่ และมุ่งเน้นจัดให้มีรายวิชาเพิ่มเติมภาษาอังกฤษ และคอมพิวเตอร์ ให้กับนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ครูมีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สร้างและใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ผ่านการวัดประเมินผลระหว่างเรียนและหลังเรียนตลอดปีการศึกษา นำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ อีกทั้งครูยังได้รับการนิเทศ ติดตาม การจัดการเรียนการสอน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาวิธีการทำงานของครู พัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ช่วยกันเติมเต็มส่วนที่ขาดของตนเอง เพื่อนำไปสู่การแสวงหาแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ดีที่สุด Best Practice อันเป็นวิธีปฏิบัติหรือขั้นตอนการปฏิบัติที่ทำให้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประสบความสำเร็จ หรือนำไปสู่ความเป็นเลิศตามเป้าหมาย นอกจากนี้ยังมีการสะท้อนผลของข้อมูลผู้เรียนถึงผู้ปกครอง เพื่อให้ทราบผลการดำเนินการของโรงเรียน เพื่อการพัฒนาอย่างรอบด้านและเป็นระบบ จากการดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู และคุณภาพของสถานศึกษา ส่งผลสำเร็จดังนี้ ด้านผู้เรียน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คะแนนทั้งสองด้าน สูงกว่าระดับประเทศ และได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน จำนวน สาม คน ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คะแนนทั้งสองด้าน สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก คะแนนสูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม คะแนนวิชาภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนสอบเข้าศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนสุโขทัยวิทยาคม จำนวน สองคน นักเรียนสอบเข้าศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนสุโขทัยวิทยาคม จำนวน สามคน และโรงเรียนอุดมดรุณี จำนวน หนึ่งคน ด้านครูผู้สอน นายเกียรติศักดิ์วงเลี้ยง ได้รับรางวัลครูดีศรีสุโขทัยหนึ่ง ระดับยอดเยี่ยม ประเภทครูผู้สอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นยอดเยี่ยม นางแววตาขำแย้ม ได้รับรางวัลครูดีศรีสุโขทัยหนึ่ง ระดับดีเด่น ประเภทครูผู้สอนระดับปฐมวัย ระดับดีเด่น นางสาวอนุสราพรหมภา ได้รับรางวัลครูดีศรีสุโขทัยหนึ่ง ระดับดีเด่น ประเภทครูผู้สอนระดับประถมศึกษาตอนต้นระดับดีเด่น นางเรนูศรีเพชร ได้รับรางวัลครูดีศรีสุโขทัยหนึ่ง ระดับดีเด่น ประเภทครูผู้สอนระดับประถมศึกษาตอนปลายระดับดีเด่น ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านยางเมือง ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เชิงรุก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านยางเมือง ได้รับโล่เกียรติคุณ โรงเรียนต้นแบบการพัฒนากายภาพที่ดีสู่คุณภาพที่ดีขึ้น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทโรงเรียนขนาดใหญ่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง